นี่เดี๋ยววันนี้เนี่ย
ก็ไหน
อำเภอนะครับ
นายอำเภอมายัง
มาแล้วครับ มาเมื่อวานนี่ ครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่ FC หลานอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC ช่องทรง ชาแนลครับ วันนี้ก็นำแม่บ้านมากราบหลวงปู่ มาทำภัตตาหารถวายหลวงปู่เนาะครับ ว้าย
เอาเลย อยากมาช่วย ช่วย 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 กินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปก็ได้ว่านี่ยังไง
ไม่ได้ครับ ต้องไปลงทะเบียน 7 โมงครึ่งเนี่ยหลวงปู่
อ๋อ
ครับ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอหลวงปู่จะคลิปก่อน
เขาประชุมว่าไงผมมาเรา
ประชุมเกี่ยวกับไอ้ กม. นั่นแหละหลวงปู่ เกี่ยว กม. ก็คือคณะกรรมการหมู่บ้านครับ โอ้ย คนน้อยร้องเลย
เจ็บปวด เจ็บปวด
<laughs> เออ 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 จักเดือนแล้วครับนี่
จะ 4 เดือนพรุ่งนี้
โอ้โห จะ 4 เดือนแล้ว 4 เดือนแล้ว
โยมเขาเรียกขยันกวด เกิดเป็นสาวที่ข้างกวด
โยมไปปัดกวาด เอาแม่ครัวก็กำลังจะปรุงอาหาร มีนา มีนา เทียมนครรถหลวงปู่ วันนี้วันอังคาร อังคารวะ อังคาร อังคารที่ 11 มีนาคม คารที่ 11 มีนาคม ก็มีญาติโยมนะครับ นำเหลนน้อยมาตัดผมไฟ ไหนนะ เป็นยังไงล่ะ
นายอำเภอมาวานนี่
ครับ นายอำเภอมาเมื่อวาน
คนแก่เท่าไหร่
ไม่แก่เท่าไรหรอกหลวงปู่ ประมาณน่าจะ 40 กว่านี่แหละ
คนเราอะเนาะ
ครับ 40 กว่า เขาแจ้งชื่อมาในไลน์ แต่มันอยู่ในไลน์ แต่ผมอ่านดู นามสกุลอะไร จันนอกหรืออะไร
คนผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เมืองคง มันจะไปลงนอก
โอ้ ครับ มาแต่เขตทางนู้นเหรอพวก
เมืองไทยลงชั้นเตี้ย โนนสูงลงกลาง
<laughs>
หลวงพ่อไปกินข้าวกันไหนหรอก กลับมากินอย่างนี้วะ
เขามีอาหารเลี้ยงอยู่นู่นมั้งครับ เขายังมีอาหารเลี้ยง แต่ว่าจะเป็นช่วงเที่ยงยังไง
มีอะไรก็เอาติดมือไปกินเด้อ
ครับ <laughs> อยากแล้ว เหลนน้อย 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 เอ๊ะ โอ้ย โอ้ย อยากเที่ยวแล้วนี่คนนี่เนาะ พานั่งไม่ได้เลย เออ
มีนมบังกินนม นม
เดี๋ยว เดี๋ยว
กินนม
เอานมมา เอานมมา
เออ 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 เออ
นั่นนี่แม่มันนี่
จ้ะ นิดเดียว นิดเดียว
เออ เออ เครียด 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 โอ้ย หิวแล้ว
ไม่ต้อง
ครับหลวงปู่
ครับ ครับ
โอ้ ครับ
ไม่ต้องบุญ ไม่ต้องบุญ เออ
อึบ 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 โอ้ หลวงปู่ใครลง
ไก่ไม่มีเลย
นี่
กิน กิน กิน
เออ ไว้ ไว้ ไว้
ไหน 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 เอาคุยกับทวดกัน คุยกับทวด เออ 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 โอ้ หนูลูกไก่ขึ้นหลังคาแล้ว
นี่
เอก เอก เอก
เออ ให้หลวงปู่นั่น ถ้าจะได้หาย
ยังแหละหลวงปู่
โอ้ มันเดินไปคนเหอะ
โอ้ย คนอยากเที่ยว คนอยากเที่ยว
ไหน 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 ไป
เออ พานั่งแล้วลองเลย
กินนมแม่นมกระป๋อง
นมกระป๋องจ้ะ
เอ้ย ว้าย ว้าย อยากเที่ยว นี่ อยากเดินเที่ยว โอ้ย ยังไม่ทันเป็นหนุ่มเลยนี่ จะจังหนุ่มหรือหญิง จะหนุ่ม เอ้ย ยังไม่ทันเป็นหนุ่มเลย อยากเที่ยวแล้ว เอ๊ะ พานั่งไม่ได้เลย เออ อยากเที่ยว ต้องเหลนโหลนหน่อย ให้หลวงปู่ตัด
เอามา
โกนผมไฟ เอา
นั่งตามสบาย
ตามสบายเลย คนนี่ไม่ยอม อยากนั่ง อยากนั่น อยากเดิน อยากเที่ยว อยากไปนั่นไปนี่
กินนม มากินนมนิดหนึ่ง
เออ เออ
เออ
โอ้ ยังใจไม่ดี ยังใจไม่ดี ยังไม่อิ่ม เออ นั่น เออ นั่น เอ้า หลวงปู่จัดการ ปู่จัดการคนที หลวงปู่จัดการคนที ครับ อ้าว ลิ้นหน่อย หลวงปู่โกนผมไฟให้ ครับ ครับ อ้าว คลิปนี้หลายหนึ่งก็ฝากไว้แค่นี้ ฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยเลยครับเด้อครับ สวัสดีครับ